สวัสดีค่ะ วันนี้เราซื้อปลาร้าทอดมากินกันนะคะ จะเป็นเหมือนปลานิลนะคะ คือไม่ได้ทอดเองนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าทอดเองนี่ไม่สำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นคนที่ทอดปลาแล้วเละค่ะ ต่อให้แบบรอให้มันเกรียมใกล้จะไหม้แล้วกลับก็อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเราจะทำเละค่ะ เราจะทอดปลาไม่สวยเลยนะคะ แต่แฟนเราเขาจะพอทำได้ค่ะ อันนี้เห็นที่ตลาดนัดก็เลยซื้อมากินค่ะ สี่สิบ บาทนะคะ หนึ่งตัวค่ะ แล้วเราก็หั่น เอ่อ เขามีหัวหอมมาให้นะคะ จะเป็นหอมใหญ่สีม่วงๆนะคะ คล้ายๆหอมแขกนะ เราก็เลยใส่หัวหอมของเราเพิ่มไปนะคะ อีกหนึ่งหัวค่ะ หั่นซอยหอมแล้วก็ซอยพริก พริกสดไปประมาณ หกเจ็ด เม็ดค่ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะไม่มีมาให้นะคะ แล้วเรา เอ่อ ก่อนที่จะปรุงเนี่ย เราจะโรยน้ำตาลไปหน่อยค่ะ เพราะว่าปลาร้าทอดอ่ะ คือขึ้นชื่อว่าปลาร้า ยังไงมันก็เค็มแน่นอนนะคะ แต่ถ้าทอดเองเนี่ย ก็จะโรยน้ำตาลตอนที่ว่าเอาออกมาจากกระทะร้อนๆ แล้วก็ชูรสหน่อยนึงนะคะ แต่อันนี้เมื่อวานลืมโรยชูรสค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ซอยพริกโรยลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็ซอย อ่า หั่นมะนาว บีบลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อ เอ่อ น้ำตาลที่เราโรยไปน่ะ มันจะได้ละลายด้วยค่ะ แล้วมันก็จะได้รสชาติที่ว่าเค็ม เผ็ด หวาน เปรี้ยวหน่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากนะคะ แต่ก็กลิ่นแรงนะคะ คำว่าปลาร้าเนาะ มันก็กลิ่นแรงนะคะ เราว่านึกอยากกินปลาส้มค่ะ เมื่อก่อนจะมีปลาส้มเจ้าหนึ่งที่เรากินประจำเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกขายแล้วค่ะ เขาน่าจะได้งานทำที่อื่นแล้วนะคะ ก็เลยมา เออ เห็นปลาร้า แฟนบอกว่า เออ วันนี้มีปลาร้าทอดขายก็เลยลองซื้อมากินดูค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่เปลืองกับนะคะ เพราะว่ามันเค็มค่ะทุกคน ขนาดเราใส่น้ำตาลไปแล้วมันก็ยังเค็มๆอยู่นะคะ เราก็นั่นแหละค่ะ ปรุง ปรุงเพิ่มไปเนาะ ก็สรุปว่าก็โอเคอยู่นะคะ ปลาร้าทอด แต่ถ้าเป็นที่บ้านเรานะ เขาจะชุบไข่ค่ะ เอาปลาร้าเนี่ยไปชุบไข่แล้วก็มาทอด แล้วก็มาบีบมะนาวซอยหอมใส่ซอยพริกใส่อย่างเงี้ยนะคะ กินกับข้าวร้อนๆอร่อยมากนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ